ว่า
ไว้บอกปัญญา
ติดตัวกูบันทึกจนเบิดเนาะแล่นจนสุด
เบิดจ่อย <laughs>
บ่ได้เบิดเด้อเนี่ยมึงติรถติดบ่แม่นน้อยๆเหตุเกิดเพราะแม่ลูกขัดใจกัน ทะเลาะกันกลางถนน
วันที่ยี่สิบแปดแต่เฮามากับแผ่นดินไหวมามื้อนี้ยังบ่ติด
อืมอืมอืม
เอ้ยทางพี่ยังแต่มีแต่รถใหญ่ซ้ำ
สำคัญฟังผู้รถใหญ่กัน
ว่าถ้าผู้ยังมีแต่รถกระบะมายังบ่ปานใด
ตุ้ยรถหล่องเลย ผู้ลางคนก็จอดกินข้าวกัน ผู้คนก็จอดนอนกัน
โอ้ยแต่ต้นนั้นจอดนอนจนอิ่มเนาะ
บ่แม่นน้อยๆนะมึงเอ้ยยาวเหยียดเลยว่ะ
ทั้งพี่ที่มีแต่รถใหญ่
คันนี้หลับเลย พ่อใหญ่เข้าไปแล้วพ่อใหญ่เจ้าสิหลับได้จั่งซี้บ่ได้เด้อพ่อใหญ่เอ้ย
ไปกันแล้ว
เออมีแต่รถพ่วงรถห้วยลากเลยว่ะรถตู้คอนเทนเนอร์นี่
เอาว่ารถน้อยมันซิ่งขึ้นไปแล้ว
นี่เด้มันเบียดกันจั่งซี้เนี่ยมันติดนี่เห็นบ่ เห็นบ่
ทีนี้มันก็เหลือแต่รถใหญ่แต่ว่าบ่รถกระบะมันเบียดรถกระบะขึ้นไปแล้ว
เออ นี่นี่นี่ที่รถแต่เราติดบางหนึ่งเพราะหยังมันเปิดเลนมาจั่งซี้บัดนี้มันก็พากันกินเลนกันไง
ไปเฮ็ดวินาทีดนมันก็อันนี้นะ
หึ
ไปเฮ็ดวินาทีโลดนมันก็ลงยาก สุดแล้วสุดแล้ว
มันแล่นไปไสวะรถคือหลายแท้วะรถหางตู้
นี่บริษัทนี่มันมาแต่ไส
ของคนจีน
นี่บริษัทนี่หลาย
นี่ของคนจีน
เอาไปส่งอยู่ไสเขาว่า
ลาว
ลาวไปทางนี้บ่
ออกทางนี้นะลาวกับเขมรนี่ล่ะ
ไปสุรินทร์ไปสุรินทร์
เสียใจเอ่ย อีบ่มาแต่จี้นรถมาแต่จีนเบิดเลยนี่รถแล่นจีน
เอ ย ว่าถ้ามาแต่ทางพุ่นนั่งไห้เลยเดี๋ยวนี้
รถจีน บ่บ่พวกนี้ก็คือมาช้ามันบ่แม่นสามกิโลดอกบัวเส้นนั้นเราว่าเลยไปฮอดพู้นล่ะแยกหม้องถนนสวนเลนพู้นล่ะเราคิดว่าเดะ
แม่น เลย โอ้ขนาดนี้อะ
ตัวนี้ฮอดวงเวียน
แต่คิดแต่ว่าแต่สองทุ่มครึ่งจนฮอดเที่ยงคืนนะมันสิบ่ส่ำใดอะ
สี่ชั่วโมงมันสิอีหล่าบ่
อืม มันต้องลงข่าว มันลงข่าวบ่ โอ้ย บ่อย่าเฮ็ดนาทีมันโดน
หนึ่งแล่นมาบ่แม่นแล่นมาสองสามนาทีเดะนี่บ่แม่นน้อยน้อยเดะ <coughs> จนฮอดปั๊มแก๊สละ โอ้ยยาวกว่าเทศกาลเลยบัวเอ้ย เทศกาลยังบ่ได้ติดปานนี้เด้แม่พี่คันนี้นอนเลยพี่กูบ่ไปแล้วกูนอนแม่งอยู่นี่แล้วกู
แม่น
กะบะแล้วกู กูบ่ไปแล้วนะกูนอนนี่นะมึงปั๊มแก๊สรถบ่เคยเข้าจอดนะตัวเนี้ยบางทีรถจอดเต็มไปเลย เพราะหยังมันรถมันไปมันไปบ่ได้มันก็หาหม้อง
อืมใช่
นอนพักผ่อนเลยนะบัว คือแต่เฮามันโชคดีตรงที่ว่าหนึ่ง เฮามาฮอด
แต่เรามาฮอดก่อน
ฮอดก่อนพอแต่เฮามาฮอดแต่เฮามาฮอดหน้าด่านพอดีเลยเดะ
เขาโบอยู่ทางหลังพู้นเดะ แม่นเขาก็บ่ให้ลง
หน้าด่านพอดีเลยเขาเบรกอะรถประมาณสิบกว่าคันเองอยู่ทางหน้าเฮานะ
บ่หั้นแต่เรานอนตั้งแต่เราตัวเปิดรถนอนน่ะบักหลอนว่ารถตู้เขาโง่กลับประมาณสามสี่คัน
เฮาบ่โง่ไปไผดอกเฮาก็รู้อยู่แล้วว่ามันไปฮอดทางคือ คือตัวแล่นร่อนยอมนี่ตัว เสียเวลาแล่นไปก็ประมาณชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงคือเก่าสู้เรานอนพักผ่อนบ่ได้เปลืองน้ำมันเรานะบัว เราเหลืออีกสองร้อยกิโลนะเราก็สิฮอดไง
รถตู้เขาบ่ซั้นตัวเขาต้องการส่งคนเนาะ
อืม เพิ่นดูนะครับ
เฮ้ย
สุดยอด
สุดแล้วนะสุดส่ำนี้
มันยังไม่สุดนะจ๊ะ
สุดส่ำนี้อยู่ติ
สุดที่ไหนจ๊ะดูนะคะมันไม่ได้สุดนะคะเนี่ย
นี่มันสุดรถคันนั้น
ไม่มีทางคอยดูนะ
แล้วเราแนมเห็นน่ะ
แม่นบ่
อืม
ตัวเนี้ยเห็นตัวค่ารถรถใหญ่พุ่นตัวตัวเนี้ยมันยังมีหางแถ่วอยู่ดีๆวะ
บ นี่นี่มันสุดคันขาวๆ
อ่า เอาสุดไหมสุดไม่สุดไม่สุดโดน ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนะสุดไหมอ่ะนู่น <laughs> สุดไหม บัวจันทร์กูว่าอยู่วงเวียนนู่นไหม กูว่าถึงวงเวียนไหมเนี่ย
ป๊าดแม่นปั๊มพู้นบ่
ฮะ บ่
แม่นปั๊มพู้นบ่โอ้พู้นมีแต่รถใหญ่มีแต่รถบริษัทพู้นเว้ย
<coughs> ตัวแน่มึงอ่ะตัวแน่มึงอ่ะ
เอสเอส
โอ้ยอีหล่าเฮาคิดว่าอยู่ฮอดวงเวียนนะวงเวียนแหลกวงเวียนตาพระยา โอ้ย
นี่เด้รถคนจีนนี่แหละ มาติดรถคนจีนนี่ล่ะ
<coughs> ก็ไปทางนี้เป็นสี่เลนเบิดล่ะสี่เลนมันก็แล่นง่ายทางยกระดับ นี่คันสุดท้ายอยู่นี่นะครับ ผมเจอคันสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง โอ้โหเกือบถึง
นะ
ท้ายเกือบถึงนี่โอ้แต่ก็สิฮอดพี่แล้วบ่พี่มันยังมีรถจอดนอนพี่เห็นบ่ รถมันขยับเด้มันเลยพอได้แล่นเนี่ยโอ้ย ไปแล้วครับพี่น้อง